คือ พี่จะมาตอบเรื่องที่ลูกค้าที่ร้านพี่สงสัยกันเยอะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใน TikTok เนี่ยจะสงสัยกันหรือเปล่า พี่มีร้านคลายกล้ามเนื้อชะลอวัยอยู่ และกลุ่มที่เป็นลูกค้าของพี่ก็เป็น ผู้หญิง และอีกงานอีกส่วนหนึ่งของพี่ก็เป็นที่ปรึกษาด้านการเลี้ยงลูกสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ ทีนี้กลุ่มแม่ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเขาจะมีคำถามว่า พี่ดรีมคะ กฎแรงดึงดูดหรือพลังจักรวาลเนี่ยมีจริงหรือเปล่าใช้ได้จริงหรือเปล่า พี่จะมาบอกทุกคนที่เป็นเพื่อนกันในช่อง TikTok หรือว่าที่เปิดคลิปมาเจอว่าจริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดหรือพลังจักรวาลเนี่ยมีอยู่จริงค่ะแล้วก็ใช้ได้จริงแล้วก็สำเร็จจริงๆ แต่วิธีการขั้นตอนเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่ากว่าจะใช้ได้เนี่ย ใครจะเอาไปใช้ได้ใครจะใช้สำเร็จมันขึ้นอยู่กับขบวนการการ การใช้ พี่จะยืนยันว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีอยู่จริงแล้วก็เกิดผลที่ดีขึ้นจริงๆถ้าเราทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของพี่เองนี่เป็นอะไรที่พิสูจน์ง่ายมากสำหรับคนที่เข้ามาหาพี่ที่เข้ามาพบเจอพี่ที่ร้านหรือคนที่รู้จักพี่ก่อนหน้านี้ ก็สามารถเข้าใจได้ว่า พี่ใช้พี่ใช้ได้จริง เพราะว่า พี่มีลูกที่เขาเกิดความผิดปกติตั้งแต่ตอนคลอดเนื่องจากว่าความ อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าจับใจความสั้นๆก็คือว่าเขามองไม่เห็นเลยแม้กระทั่งแสงค่ะ ตอนที่อายุสองเดือนเป็นต้อกระจกที่มองไม่เห็นเลยแม้กระทั่งแสง ทีนี้ เรื่องมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแค่นี้ คือพอเด็กเกิดความเครียด สมองก็ผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องการรับรู้ต่างๆกลายเป็นออทิสติกเทียม ซึ่งออทิสติกเทียมเป็นออทิสติกที่เป็นภายหลังแต่ไม่ใช่แค่ออทิสติกอย่างเดียวก็จะมีประมาณว่า hyper หรือเรียนรู้ช้ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อไม่ปกติอะไรเนี่ยมาร่วมด้วย ทีนี้ หลักการการใช้กฎแรงดึงดูดก็คือ เราพยายามที่จะนิ่งที่สุด อันนี้ของพี่นะคะนิ่งที่สุด แล้วก็ สิ่งที่หยุดก็คือหยุดโทษหยุดว่าแล้วก็อย่าไปจมกับเรื่องอะไรที่ไม่ดี ตั้งตั้งใจว่าลูกเราต้องหายให้ได้ หายให้ได้ไปเจอคนที่ช่วยลูกเราให้ได้ สุดท้ายถ้าใจเราอ่ะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งพวกนี้ค่ะ สิ่งที่จะช่วยลูก สิ่งที่ค้นหาอะไรที่จะมาช่วยลูก มันก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่เราต้องการ เราโฟกัสให้แม่น แล้วจะได้ไปเจอกับสิ่งที่เราต้องการ ทีนี้เจอหมอ ใช่ทุกคนเดินไปโรงพยาบาลก็เจอหมอ แต่เราจะรู้ไหมว่าหมอคนที่เราเจอจะรักษาลูกเราได้ไหม เชื่อไหมว่าครั้งแรกที่พี่ไปพบแพทย์ ไปจาก paper ของแพทย์ที่การันตีว่าแพทย์เนี่ยมีผลงานดีเยี่ยมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่พอไปเจอแพทย์เองตัวแพทย์เองเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเขาแบบเขาพูดความจริงว่าเขาไม่เคยที่จะเจอเคสเด็ก คือเขาเก่งเรื่องสายตาก็จริงแต่เขาไม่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 ชำนาญกับการดูแลรักษาเด็ก แล้วครั้งแรกที่เขาให้ยามาก็มีผลต่อหัวใจน้อง หยอดตาไปแล้วน้องจะมีแบบภาวะตัวแดงหัวใจเต้นเร็ว ซึ่งพี่ก็ทนไม่ไหวแล้ว แต่พี่ก็ไม่ไม่ยอมไม่ยอมที่จะอดทนกับสิ่งที่ที่เห็นอยู่ว่าลูกพี่ไม่โอเค พี่เปลี่ยนโรงพยาบาลโดยที่ไม่ลังเลไม่ยึดติดว่าโรงพยาบาลที่พี่ไปอ่ะเป็นโรงพยาบาลใหญ่แค่ไหนหมอเก่งแค่ไหนอะไรยังไง คือเข้าใจว่าหมอเก่งแต่ว่าก็เคสเด็กไงลูกพี่เป็นเด็กไงเด็กเล็กอะเด็กยังไม่ถึงขวบอะซึ่งซึ่งเป็นเป็นปกติของหมอที่หมอก็มีการไม่ชำนาญมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นพี่ต้องช่วยตัวเองโดยการที่เปลี่ยนหมอที่ชำนาญเฉพาะทาง ก็ไปเจอหมอที่โรงพยาบาลเอกชนที่หนึ่ง อ่าเขาเขาอยู่แผนกเด็กโดยเฉพาะ แล้วก็ต่อมาก็มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นมากขึ้น เพราะมันเป็นเป็นอะไรที่ต้องรักษาต่อเนื่อง ก็ถามหมอว่าหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐบาลหรือเปล่า เพราะว่าจะได้ลดเรื่องค่าใช้จ่าย โชคดีที่หมออยู่โรงพยาบาลรัฐบาลด้วย เราก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการผ่าตัดการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ยังไม่ถึงขวบจนกระทั่งตอนนี้สิบเอ็ดขวบเรายังก็ยังไปไปพบแพทย์คนนี้อยู่เลย แล้วก็ตอนนี้จากมองไม่เห็นเลยก็กลับกลายเป็นอ่านเขียนได้ปกติ เรียนได้ปกติ แล้วก็เรื่องที่พี่ไม่เคยพาไปพบแพทย์ก็คือเรื่องความผิดปกติของสมอง ที่ผิดปกติต่างๆ เพราะว่าพี่เป็นครูการศึกษาพิเศษมาก่อน พี่รู้ว่าการเป็นออทิสติกเทียมเนี่ยมันสามารถกระตุ้นได้ด้วยกิจกรรมบำบัดสื่อการฝึกอะไรต่างๆที่เราจะช่วยลูกได้กิจกรรมต่างๆซึ่งกิจกรรมหรือว่าสื่ออะไรพวกนี้ เราต้องทำอย่างต่อเนื่องและทุกครั้งเมื่อมีโอกาสไม่ใช่ว่าไปเจอหมอสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ทำแค่นั้นอันนั้นไม่ได้ผลค่ะเป็นการเสียเวลา พี่ก็เลยฝึกลูกมาตลอดทั้งเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องอะไรต่างๆอะไรที่ไม่รู้ก็ต้องก็ต้องหาวิธีให้รู้มา แต่ความรู้พี่อะมันมีไม่พอลูกพี่มันเป็นเยอะเกินไป ทีนี้พี่ก็หาข้อมูลต่างๆนานาไปพูดคุยกับ พ่อแม่ทั้งไทยทั้งชาวต่างชาติไปเจอเคสหนึ่งที่ลูกเขาเป็นออทิสติกเหมือนกัน แล้วเขาก็รักษาอยู่ คุยกันจนกระทั่งว่าเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยการที่ว่าถามอาการของลูกเราเพื่อที่จะไปถามแพทย์ของเขา แล้วก็เขาก็เอามาบอกเราเราก็ทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง คุณแม่คนนั้นได้เล่าให้ฟังว่าแพทย์ที่รักษาลูกเขาก็มีภาวะออทิสติกเทียมมาก่อนในวัยเด็ก แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าทางทางต่างประเทศเขาก็ให้โอกาสสำหรับคนที่มีความสามารถเขาไม่ได้สนใจว่าเคยเป็นอะไรแต่ถ้าทำงานได้แล้วก็สอบได้มีผลงานดีเขาก็ก็ก็สามารถเป็นแพทย์ได้ ทีนี้มันมันเป็นอะไรที่ตรงจุด ลูกพี่ก็เลย ปกติทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นเด็กออทิสติกมาก่อนกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่าพัฒนาการช้าอะไรไม่รู้มาก่อน แต่ทีนี้ พี่กำลังจะบอกว่าถ้าพี่อยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลยคนอยู่คนละซีกโลกจะมาช่วยเหลือกันได้ไงไม่เคยรู้จักกันเลย แล้วมันยังมีอีกหลายเรื่องที่อะไรต่างๆเข้ามาช่วยพี่โดยที่พี่เป็นคนธรรมดาเลี้ยงลูกสองคนอยู่กับบ้านไม่ได้ออกจากบ้านเลยแล้วลูกก็ผิดปกติ มันเป็นเรื่องที่ยาก ที่เราจะมีใครมาช่วยได้ขนาดนี้ ถ้าเราไม่มีขบวนการขั้นตอนที่ ให้พลังจักรวาล ช่วยเรา เราไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่า สุดท้ายนี้พลังจักรวาลมีอยู่จริงกฎแรงดึงดูดใช้ได้จริงแล้วแต่ว่าใครจะใช้ได้ใครจะรู้จักใช้ ก็เท่านั้นเอง เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็กดติดตามไว้นะคะพี่จะเอาเรื่องนี้มาฝากกับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง ในช่องสีแดง พี่จะลงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ชื่อช่องว่าคุณครูพี่ดรีมแล้วเราไปเจอกัน ทุกช่องทาง แล้วเราจะได้เคล็ดลับของการเลี้ยงลูกที่ ที่เรารู้สึกสบายใจว่ามันไม่อันตราย แล้วมันก็ส่งผลดีให้กับสภาพจิตใจเราด้วย แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก และพี่จะมาเฉลยว่าลูกพี่เรียนมัธยมที่โรงเรียนอะไร แล้วเขาทำได้ยังไง มันจะมีขั้นตอนค่ะ กดติดตามไว้นะคะ แล้วจะได้รู้ว่าจากเด็กคนหนึ่งที่มีภาวะอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ได้เข้าเรียนโรงเรียนนี้ได้เพราะ แม่ใช้กฎแรงดึงดูด แล้วต่อมาแม่ก็สอนลูกใช้กฎแรงดึงดูด ตอนนี้ลูก สิบเอ็ด ขวบใช้กฎแรงดึงดูดเป็นแล้ว เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะสำหรับคุณแม่คุณพ่อที่สนใจ พลังจักรวาลและกฎแรงดึงดูด เข้ามาเจอกันค่ะ และจะรู้ว่า เราไม่ได้เราไม่ได้ไม่มีทางออกเลย เรามีทางออก แต่เราจะเลือกหรือเปล่า